เอ่อ ก็สวัสดีผู้นำทุกท่านแล้วก็สมาชิกอะโทมี่ทุกท่านนะครับ วันนี้โชคดีมากที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันนะครับขอบคุณมากๆนะครับ อดีตเนี่ยผมเคยผมเรียนจบวิศวะนะครับแล้วก็ทำงานเป็นผู้จัดการโครงการอย่างที่ เอ็ม ซี บอกนะครับวันนี้เนี่ยเราก็รู้ว่าในการทำงานประจำเนี่ยมันไม่มีความมั่นคงนะครับเราจบงานรายได้เราก็จบนะครับวันนี้เนี่ยเราต้องการที่จะสร้างรายได้ที่มันสามารถที่จะเลี้ยงเราต่อไปได้แล้วก็ส่งให้ลูกให้หลานเราได้เนี่ย ในงานทั่วๆไปเนี่ยหายากมากนะครับแต่วันนี้เนี่ยพอเรามาดูว่า ธุรกิจเครือข่ายหรือหรือว่า Atomy เนี่ยสามารถจะให้สิ่งนี้ได้แล้วทำไมต้องเป็น Atomy นะครับเรามาฟังดูนะครับในในแง่มุมของผมเองนะครับวันนี้เนี่ยผมผมเลือก Atomy เพราะว่าอะไรสิ่งสิ่งสำคัญอันดับแรกก็คือเรามาดูเรื่องของบริษัทในส่วนของบริษัทเองนะครับซึ่งมีสินค้า ที่ดีมากนะครับสินค้าคุณภาพแล้วก็ราคาราคาจับต้องได้อาจจะเรียกได้ว่าสินค้า แบรนด์เนมแต่ราคามวลชนนะครับเราสามารถซื้อได้แล้วก็มาดูหมวดหมู่ของสินค้าที่เขาผลิตออกมาที่เขาวิจัยออกมานะครับมีทั้งในส่วนของ สุขภาพที่เรียกว่า wellness นะครับหรือว่าในส่วนของ consumer ที่ใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งสินค้าเหล่านี้ใช้แล้วหมดไปใช้แล้วหมดไปใช้แล้วหมดไปใช้แล้วซื้อซ้ำแน่นอนถ้ามีการซื้อซ้ำเราก็สามารถที่จะทำให้ธุรกิจของเรามีการเติบโตหรือมีธุรกิจที่ต่อเนื่องได้ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ผมต้องการก็คือทำให้เกิดรายได้แบบ passive income ซึ่ง Atomy เนี่ย เขามีสินค้าแบบนี้นะครับแล้วข้อได้เปรียบเมื่อเทียบกับบริษัทอื่นๆก็คือ สินค้าคุณภาพแต่ราคาย่อมเยาราคาโรงงานที่ถูกแข่งขันกับ ท้องตลาดทั่วไปได้เลยอันนี้เป็นข้อได้เปรียบในการเข้าร่วมธุรกิจหรือทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่ผมได้เรียนรู้มาเนี่ยถ้าเรามีข้อได้เปรียบนะครับที่จะแข่งขันกับคนอื่นได้เนี่ยเราก็รีบหยิบฉวยโอกาสตรงนั้นเลยเพราะเมื่อเห็นตรงนี้ผมก็มาวิเคราะห์ดูว่า สินค้าดีนะครับมีคุณภาพ แล้ว บริษัทล่ะเป็นยังไง ผู้นำหรือผู้ก่อตั้งบริษัทเป็นยังไงก็มาดูว่าบริษัทโอเคบริษัทนี้เนี่ยอยู่มาแล้วเนี่ยสิบหก สิบเจ็ดปีนะครับสิบหก สิบเจ็ดปีแล้วก็มีการเติบโตทุกๆปี สองหลักทุกปีเลยสิบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปีตอนจนตอนนี้เนี่ยสิบหกปีเนี่ยมียอดขาย เจ็ดหมื่น กว่าล้านเนี่ยนะครับถือว่าเป็นบริษัทที่มั่นคงแล้วก็สามารถที่จะ สามารถที่จะทำงานร่วมกับบริษัทนี้ได้ยาวนานแน่นอนแล้วก็มาดูปฏิฐานของท่านประธานเนี่ยท่านประธานเนี่ยสร้าง บริษัทนี้เพื่อให้เป็นบริษัทที่มีอายุมากกว่าร้อยปีสามารถส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้นะครับพอมาดูตรงนี้เราเกิดความมั่นใจมากเลยว่าโอเคบริษัทนี้แหละ เป็นบริษัทที่เราควรจะเลือกถ้าเราไม่เลือกบริษัทนี้เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับเพราะว่ามันมันสามารถตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการได้หนึ่งความมั่นคงสองเรื่องของการที่มี product ที่สามารถซื้อซ้ำได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ มีการ ขยายออกไปมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ประเทศนะครับซึ่งตรงนี้สำคัญยังไงเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เรามาดูพอเรามาดู สามสี่ ข้อนี้เราเห็นว่าโอเคบริษัทเนี้ย สำคัญแน่นอนแล้วก็มาดูว่า แล้วเขา support เราสนับสนุนเรายังไงบ้างในในในการที่จะเป็นหุ้นส่วนกันเราไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทอะโทมี่แต่เราเข้ามาทำในส่วนของเราเองนะครับทำในส่วนของ Marketing ในการผลิต ในการวิจัยนะครับในการขนส่งอะโทมี่จัดการให้เราหมดนะครับเราทำในส่วนของ Marketing นะครับ ในการทำ Marketing ก็คือการให้ข้อมูลกับ คนทั่วๆไปได้ได้รู้จักได้ใช้สินค้าแล้วก็ในการที่จะเชื่อมโยงกับคนเหล่านี้เนี่ยมันก็มีระบบที่จัดการให้เรานะครับมีแพลตฟอร์มมีแอปพลิเคชันให้เราซึ่งเราสามารถ track ทุกคนได้ที่เราแนะนำเข้ามาที่เรา training ให้ในองค์กรของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สุดยอดมากแล้วที่สุดยอดมากกว่านั้นทำไมต้องอะโทมี่หนึ่งอะโทมี่เราเข้ามาเนี่ยเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการสมัครเลยนะครับแล้วก็ไม่มีบังคับยอดนะครับแล้วก็เอ่อไม่มี ไม่มีบังคับยอดแล้วก็ไม่มีการ จ่ายรายเดือนรายปีเราไม่ต้องไม่ต้องมีตรงนั้นเลยบริษัทสนับสนุนเราให้หมดเราแค่สมัครเข้ามานะครับบัตรประชาชนใบเดียวเราก็สามารถที่จะเป็นหุ้นส่วนมีรหัสของเรา ได้แพลตฟอร์มขึ้นมาเป็นเหมือนกับแอปพลิเคชันของเราเองเลยเราสามารถที่จะทำตลาดตรงนี้ได้ออกไปทั่วโลกนะครับไม่ได้ limit อยู่เฉพาะในในจังหวัดที่คุณอยู่นะครับไม่ได้ limit อยู่ในประเทศที่คุณอยู่แต่สามารถกระจายออกไปได้ทั่วโลกนะครับซึ่งตอนนี้มีสาขาอยู่ยี่สิบเจ็ดประเทศเนี่ยรวมทั้งเกาหลี สามารถทำธุรกิจได้มากกว่าห้าสิบประเทศและก็สามารถที่จะทำ มีลูกค้าได้มากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบประเทศนะครับลองคิดดูว่าถ้าคุณมีโอกาสแบบนี้โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนเป็นหลัก หลายร้อยล้านนะครับถ้าจะทำแบบนี้จริงๆถ้าทำด้วยตัวเราเองเนี่ยเป็นหลักหลายร้อยล้านแต่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทนึงเริ่มต้นจากการเปลี่ยนที่ช้อปปิ้งนะครับ ผมก็ช้อปปิ้งสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันมาใช้กับอะโทมี่มาใช้ของอะโทมี่นะครับสั่งซื้อในแอปพลิเคชันก็ส่งให้ถึงถึงบ้าน สั่งซื้อร้อยห้าสิบหนึ่งพันห้าร้อยบาทก็ส่งให้ฟรีต่างหากนะครับนี่คือเหตุผลว่า อะโทมี่ support เราทุกอย่างนะครับวันนี้เราทำหน้าที่ของเราผมเชื่อว่าในห้องนี้เนี่ยอาจจะมี กลุ่มของนักธุรกิจเพื่อนๆเราเนี่ยมีอยู่หลายหลายเลเวลในการตัดสินใจนะครับเราอาจจะเพิ่งเข้ามาดูสินค้านะครับหรือเราเพิ่งเข้ามาเพื่อที่จะทำรายได้ เล็กน้อยเป็นรายได้เสริมหรือสำหรับคนที่ทำเป็นรายได้เป็นอาชีพนะครับเป็นรายได้จริงๆก้อนใหญ่ๆนะครับ ก็สามารถที่ตัดสินใจและอัปเกรดตัวเองขึ้นไปได้จะเป็น ผู้ใช้สินค้าอัปเกรดมาลองทำมาเรียนรู้เพื่อทำรายได้ดูถ้าเราเรียนรู้ทำรายได้ลองทำมันอย่างจริงจังใส่เวลากับมันนะครับตอบผลตอบแทนในธุรกิจนี้สามารถที่จะให้เราได้เต็มที่แล้วก็วันนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญเรามาดูว่า ถ้าเราไม่มีอาชีพสำรองหรือเราไม่มีโอกาสที่ให้เราเลือกวันนี้เนี่ยโอกาสต่อไปข้างหน้าเราชีวิตจะยากลำบากมากขึ้นนะครับวันนี้ในในประเทศเราเนี่ยเป็นสังคม สังคมผู้สูงวัยนะครับเด็กเกิดน้อยลงพอเด็กเกิดน้อยลงโรงเรียน ประถมก็จะปิดตัว พอประถมปิดตัวไม่มีคนมาเข้ามัธยม โรงเรียนมัธยมก็ปิดตัว มัธยมไม่มีมหาลัยก็จะปิดตัวลง จะเกิดขึ้นในไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของสังคมที่ที่เกิดขึ้น ถ้าเราไม่มี ตัวเลือก ถ้าเราไม่มีอาชีพสำรอง หรือเราไม่เลือกธุรกิจที่มันเหมาะสมที่จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แล้วอะโทมี่ให้สิ่งนี้ได้นะครับ มี สินค้าอุปโภคบริโภคที่ทุกคนก็ต้องต้องใช้อยู่แล้ว แล้วกระจายออกไปได้ทั่วโลก วันนี้เราไม่จำเป็นจะต้องโฟกัสเฉพาะประเทศไทย เราสามารถกระจายออกไปได้ทั่วโลกนะครับ เราก็สามารถแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ได้ แล้วก็คนทำงานตอนนี้เนี่ยก็มีปัญหาเรื่อง เอ ไอ มาแย่งงานนะครับ แต่ถ้าเราสร้างเครือข่าย ทำ marketing ให้กับบริษัทอะโทมี่เนี่ย เราสามารถที่จะมีตลาดเป็นของเราเอง เราสามารถที่จะมีรายได้ต่อเนื่องได้ ผมเชื่อว่านี่คือเหตุผลที่ผมเลือก อะโทมี่นะครับ ทำไมต้องอะโทมี่ เพราะอะโทมี่มีให้เรา และอะโทมี่จะเป็นขึ้นเป็น top ในวงการเดียวกันเนี่ยในไม่ช้านี้นะครับ อาจจะเป็นถึงอันดับหนึ่งในเร็วๆนี้ด้วยซ้ำนะครับ โอเคสำหรับผมผมคิดว่าเวลาน่าจะหมดแล้วผมฝากไว้แค่นี้คืนไมโครโฟนให้กับ เอ็ม ซี นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
สุดยอดมากค่ะไดมอนด์ สุชาติฉิมประดิษฐ์นะคะ บริษัทก็ดี สินค้าก็ดีมากนะคะ โอ้โห ดีทุกอย่างเลยนะคะ เหมาะกับการที่เราจะทำธุรกิจเนี่ยเป็นอย่างมากนะคะ ใครที่ใช้สินค้าอย่างเดียวลองหันมาทำธุรกิจดูนะคะ ไดมอนด์สุชาติบอกว่า work แน่นอนค่ะ ท่านต่อไปนะคะที่จะมาแชร์ อีกท่านหนึ่งก็เป็นผู้ที่